นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธภะคะวะตังจุมาเทมิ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 
นี่คือการว่ายน้ำเหรอพี่
เดิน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 
เออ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 
เดินเดินมานี่นี่เร็ว
เล่นน้ำแล้วต้องใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้มีข่าวเด็กจมน้ำเยอะ แล้วก็อย่าคลาดสายตาจากเด็กๆด้วยนะคะ
เฮ้ยแต่ด้วยกันดิ
ถ้าไม่พามาเล่นนี่นะ
บ้านสามารถคุณไม่เป็นไร
สวัสดีครับ วันนี้น้องภี
ว้าวมันลอย
มนะครับ
มันลอย
มาเล่นเฮ้ย
มันลอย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 
ให้น้ำเพชร
มันลอยมันลอยมันลอย ทำทำไม มันลอย แหว
ว่ายน้ำดิอ่ะไหนลองว่ายดิ นอนว่ายนะเอาตีเท้า ตีเท้า ตีเท้าอ่ะ ไหนทำยังไงตีเท้า โอ้โห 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 ไหนสอนวิธีว่ายน้ำอ่ะ ทำไง เอามือไปด้วยดิ เอามือไปด้วย เอาว่ายมา ว่ายมา ว่ายมาเร็ว ว่ายมา ว่ายมา
มันมัน
เร็วเร็ว
มันเหมือนแต่ไหลอ่ะหนู
นี่นี่พิมพ์ต้องมาทางนี้ พิมพ์ยืนก่อน พิมพ์ยืนก่อน
แม่ขอไปตรงนั้นนะ
นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้
ไม่
ไม่ไม่ตรงนี้พอ
ไม่ตรงนั้นไม่ลึก นี่ช่วยด้วย เชื่อดิ
ไปเลย ว่ายเอาว่าย ว่าย เอายกขาขึ้นด้วยดิ
ไม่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 
เอาทำดิ
ไม่
มา
ไม่เออ
ยกขาขึ้นด้วย
แต่มองแต่มอง
แต่มองแต่มองอะไร ยกขาขึ้นด้วยแล้ว นอนลงนอนลงเดี๋ยวแม่จับท้องฮะ
ไม่
นอนลง
เออ
ยกขาขึ้น
เออไม
ตีเท้าตีเท้า
่
ตีเท้าสิ
ไม่ นี่
มาสอนลูกดิ
นี่ ว้าว
ไม่
เนี่ยเห็นไหมมันไม่ลึกดู ลึกไหม
ไม่ลึก
เชื่อไหมมันไม่ลึก
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธภะคะวะตังจุมาเทมิ มิมิมิ
นี่คือการว่ายน้ำเหรอพี่ แม่บอกว่าให้นอนลงแล้วก็ว่าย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 อ่ะ นอนลงแล้วก็ว่าย
ตัวไปไหน
ไม่ไหลหรอกแม่จับอยู่ เร็ว
ไม่เอาไม่เอา มันต้องอย่างนี้
เร็วเร็ว ยังไงยังไงคะ โอ้โหหูยเก่งอ่ะเนี่ยทำเหมือนพี่ลีนนะไหนพี่ลีนทำให้ดู แงะแงะแงะ อ่ะยกขาขึ้นด้วย ยกขาให้ลอยสิ
ไม่ หนูไม่อยากไปตรงนู้น
ไม่ไปนี่ไปตรงนี้นี่จะไปตรงนี้เอาลอยลอยลอยเลย <laughs> ลอยนี่ลอยก่อน อ่ะเอออ่ะอ่ะตีเท้าขึ้น อ่ะอ่ะตีเท้า ตีเท้าสิตีเท้า
ไม่เดี๋ยวก็ลอยไปหรอก
ดำน้ำอะดำน้ำเป็นเปล่า
ไม่ดำ ไม่เอา
ไม่ลึก ไม่ลึกริวบอกลึกแล้วเราก็นึกว่าลึก
ลิ้นลิ้นลิ้นลอยน้ำไปแล้ว
อ๋อ ไปไหนกันไปไหนกัน หึ ไปไหนกัน
บอกที่มันอยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนกันอ่ะ ฮะ <laughs> เล่นน้ำแล้วต้องใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะคะช่วงนี้มีข่าวเด็กจมน้ำเยอะ แล้วก็อย่าคลาดสายตาจากเด็กๆด้วยนะคะ
เฮ้ยจับด้วยกันดิจับด้วยกัน เฮ้ยเอ๊ะ ตื่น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 
<laughs>
ตื่นตื่นตื่น
เออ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 
มาดิ นี่เร็ว
เอาพิมพ์ว่ายน้ำ พิมพ์ว่ายแล้วเร็ว
เกาะหลังพี่ลินว่ายน้ำดิ
โอ้โหพี่ลีนตัวนิดนิดเดียวจะเกาะหลังยังไง เดี๋ยวพี่ลีนจมอย่าเกาะพิมพ์อย่าเกาะ
นี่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  ไปไป
พิมพ์อย่าเกาะ
เนี่ยฉันลอยได้
โอ้เก่งจังตีเท้าด้วยตีเท้าเออตีเท้าพิมพ์ตีเท้าเหมือนพี่ลีนอุ้ยพี่ลีนเก่งมากอุ้ยอุ้ย พี่ลีนตีเท้าได้ด้วย พิมพ์ตีได้เปล่า พิมพ์ตีดิ ตีตีตีพี่ลีนตีเท้าเนี่ยน่ะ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 อุ้ย <laughs> พี่ลีนตีดิโอ้พี่ลีนเก่งอ่ะเอ เอาภีมตีเท้า ทำไมอ่ะมาหาแม่นี่มามาหาแม่เร็ว
ไป ไปสอนทีมหน่อยสิ สอนทีมหน่อยเนี่ยลินเดี๋ยวลอยน้ำเป็นนะ
พิมพ์
เออ
ก่อนหนึ่งข้างขาขึ้นหนึ่งข้างก่อนแล้ว
เออน่ะ
เอาอย่างนี้แล้วก็ตีตี
นั่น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 น่ะเอออ่ะภีมทำเนี้ย
ไม่เอาขาขึ้นขาขึ้นสอง
แล้วเกาะแม่เกาะแม่แล้วยกเท้าขึ้นยกเท้าขึ้นเออสองข้างนี่แล้ว <laughs> เอออ่ะตีเท้าเออ เออนั่นแหละตีอีกตีอีกเห็นไหมมันลอยพอใส่เสื้อชูชีพแล้วมันลอยได้เอาตีเท้าดิตี
ไม่เอา
อ่ะตีเท้าเร็วๆ
ไม่ไม่
<laughs> ตีเท้าเร็วๆอ่ะตีตีตีอ่ะตีเท้าตีสิ
ไม่เอา
อ่ะตีเท้าตีตี
ไม่เอา เอาไม่อย่างนี้
เออ
พอดึงคอขาขึ้นแล้วก็
หนูอ่าเอออ่ะ อ่ะตาตีตีตี โอ้ยพี่ลินใช้ได้มากเลย
ไปซื้อที่ไปซื้อได้
อ่ะ โอ้
เก่งปะ
อ่ะตีดิตีเท้าดิ อ่ะ
ตีเท้าแบบอยากตีเท้าหนูอยากหนูอยากทำแบบนี้
มา
แต่แต่ แบบ แบบฉัน แบบฉันอ่ะ ฉันแบบฉัน
ทำอะไร
แต่ฉันสอนอีกนะ
ทำอะไร อะไร ทำอะไร อันนี้ท่าอะไรท่าอะไรพิมพ์เต้นระบำใต้น้ำเหรอ เต้นระบำใต้น้ำเหรอ โอ้โหไปแล้วไปแล้วลอยไปแล้ว โอ้พี่ลินเก่งมากเลย พิมพ์ โอ้โห โอ้โหพี่ลินเก่งเออเอาพิมพ์ตีเท้านี่นะน้ำลึกแล้วตีเท้าได้
ไม่เอา
เอาเท้าสิตี เอาเท้าตีอะ เล่นอะไรแต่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 เต้นระบำใต้น้ำเหรอ อ้าวก็ให้มันมันลอยได้อยู่ อาตีลอยไหมใส่เสื้อชูชีพแล้วมันลอยไงแม่เอาให้ดูว่าเออมันลอยไงนี่ พอใส่เสื้อชูชีพแล้วลอย
ชิมชิม จะพูด จะพูดแล้ว
ลอยไหม
ไม่
นี่นี่นี่
ไม่
เลยเอวแม่แล้ว
ไม่
อ่ะทำอย่างนี้เนี่ย เร็ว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  เอออันนี้น้ำลึกนะ
ทำเป็นอยู่แล้ว
อันนี้น้ำลึกนะลอยลอยลอย ลอยลอยลอย ลอยดิ
เก่งนะ
ลอยลอย
ไม่ไม่เลย ไม่เลย ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากเลย
เออปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
ไม่อยากเลย
ปล่อยก่อน
วัดกับเอวเลยดิ
แม่
วัดกับเอวตัวนี้
ไวทำอ่ะ
นี่ไง
แทนกล้อง
ทำไมทำไมอ้าวยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย
นี่ไง
อื
ไง
ม
ไง
แบบลองดันดู
ก็ลอยไงลอยไหม
ไม่อยากเลย แม่ขาเดียว แม่แม่ดูนะขาเดียว
เอออ่ะเอาขาเดียว เอามือแกว่งด้วยดิพิมพ์พิมพ์ตีเท้าใต้น้ำตีเท้าใต้น้ำ
ไม่เอา ไม่เอาไม่ไม่เอา
เดี๋ยวตีเท้าใต้น้ำเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มาว่ายมาเอามา สอง ทำยังไง อย่างงี้ อ่ะกวักกวัก กวักสิ <laughs> ลิ้นเป็นอะไร
งาม
มา มา
จะจุไม่ชีไม่สมาจะใช่ใช่ใช่ สีมาเจนี่จีเอเวเดเ
เพลงอะไรวะ
นิวไปไหนอ่ะนิว
เป็ด
นู่นไปตรง
ไป ไป ไม่เก่ง
ไหนไม่เห็น
ไป
หาไปนู่นก็ไป กับไปล่องอะไรก็ไม่รู้เขา
หนูไปยังไง
พี่โน้ตรอพี่โน้ต
แม่อุ้มให้หน่อยแม่อุ้มให้หน่อยหนูอยากไป ตรงขอนไม้อ่ะ
ไปพร้อมพี่โน้ต
มามา
อุ้มให้หน่อย
มามาเดินมาเลยไม่เป็นไรใส่เสื้อชูชีพ มา
ไม่จม
เออไม่จมกวักกวักอย่างนี้มา มาเดินมาขย่งตุ้มตั้ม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 มา
มัน
ตีเท้าด้วย ตีเท้าด้วย ตีเท้า
ไม่ไม่ตีไม่ตี ฮะ
ตรงนี้น้ำลึกตีเท้าสิเมื่อไหร่พิมพ์จะเป็นน่ะ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไป ไม่ไม่ ไม่
<laughs>
ไม่
ตุ้มต่อมตุ้มตีเท้าใต้น้ำตีเท้า
ไม่ไม่
อ่ะตี
ไม่
ไม่ต้องกรีดจะกรีดทำไมล่ะอ่ะตีเท้าใต้น้ำตีเท้าตีเท้าแล้ว
ตรงนี้ลึก
เออใช่ลึกมากด้วยตีเท้าสิ
ไม่อยากไม่
ตีเท้าเหมือนพี่ลีนตีเท้าเอาตีให้แม่ดูก่อนเอออย่างนั้นแหละแล้วมันจะลอยเอออย่างเงี้ย
ไม่เอา
เอาตีไปแล้วมันจะลอย
ไม่
<laughs>
ไม่ถึง
เออไม่เป็นไร อ่ะตีเท้าดิตีเท้า
ไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นเลยแหละ ตีเท้าดิ
ไม่เห็นหินเลย
ไม่เห็นเลย
เขาไม่ได้เอาหินใส่เหรอ
อ่ะตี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 เท้า
แม่เขาไม่ให้เอาหินใส่
ฮะ
มา อย่าปล่อยหนู จ้า
<laughs> มาแล้วแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมไม่จมพอใส่ <laughs> พอใส่เสื้อพอใส่เสื้อชูชีพแล้วไม่จมเห็นไหม ตีเท้าตีเท้าอยู่ใกล้แม่
ไม่ติ ไม่ ไม่
<laughs> พี่ลินมาจับมือ
เอามันมาเลย
ปึ๊บเอาตีเท้าตีเท้าโอ้ เก่งมากเอาไหว้เอาไหว้พี่ลินไหว้ไป
ไปเลย
เออไหว้ไหว้ไปโอ้ยดูพี่ลินเก่งเห็นไหมพิมพ์พี่ลินไม่กลัวด้วย
ก็ไปเองได้
จะกินจ่าจะมีจ่าจะยิงจ่าจะยิงจ่า
เมื่อกี้ร้องอยู่เมื่อกี้ร้องอยู่ แม่ให้ดูเฉยๆให้เขาดูว่าเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดใส่เสื้อชูชีพแบบมันปลอดภัยไงลูก
จะยิงจ่า
เห็นไหมแม่ปล่อยลงที่ลงที่ลึกๆอะถึงอกแม่เลยเมื่อกี้เนี้ยปลอดภัยมาก ไม่เป็นอะไรเลย
นี่ได้แล้ว นี่
<laughs> เก่งเก่งตรงนี้แหละเธออะ ดูป๊าป๊า ดูป๊าป๊า สามสองสาม ว้าว อ้าวลืมกดถ่ายอีกรอบ ทำอะไร ทำอะไรของเธอ
ไปตรงลึกกัน
ทำอะไร โอ้โอ้โอ้คิดว่าเขาเท่มากแล้วมันจะเต้นโชว์น่ะฮะ ฮะ โอ้โหคิดว่าเท่มากเลยเหรอฮะ